ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วนิดา ดุรงค์ฤทธิชัยคณะหลังจากที่ได้ชมวิดีทัศน์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เข้าสู่กิจกรรมถัดไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มุกดาพดุงยามประธานสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ค่ะอสม.ค่ะนะคะอสม.เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรสุขภาพนะคะทีนี้ในการทำงานศักยภาพของบุคคลนะระบบและก็กลไกบริการสุขภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้ทางคณะร่วมมือทางวิชาการเนี่ยเพิ่งได้ในวันนี้ที่เหมาะสมนะคะวันนี้ก็เลยขออนุญาตที่จะนะคะจะทำให้อสมนั้นแบบเราเรียกง่ายๆว่าของจังหวัดนะคะแล้วก็นำไปสู่การสร้างต้นแบบหรือเครือข่ายการแอปพลิเคชันนะคะที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มหาวิทยาลัยการค่ะสำหรับของ Phetburi ก็จะมี 6 ตำบลด้วยกัน300 ยอดตำบลบางสะพานตำบลชัยราชตำบลสาอีก 2 เดือนแล้วก็ปลายทางของกิจกรรมนั้นก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรผู้สูงอายุนะคะก็ส่งมาให้กับคณาจารย์ซึ่งจัดทำเป็นหลักสูตร 2 หลักสูตรด้วยกันหลักสูตรแรกคือหลักสูตรการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงวัยโดยแพลตฟอร์มนั้นปลายทางคือการบันทึกและการใช้ประโยชน์บริษัทจานุนิจะประมวลผลนะคะข้อมูลนั้น
มีแหล่งความรู้นะครับแล้วก็มีบุคลากรที่มีศักยภาพแล้วก็ในเรื่องของการศึกษาก็ต้องพึ่งทาง Phetburi ที่ได้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีครับทีนี้ในเรื่องงานเราในเบื้องต้นนะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆอีกสิ่งหนึ่งรางวัลก็คือเป็นอสม.สาขาทันตกรรมครับปีที่แล้ว
นับนะครับ นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่งนับสอง